สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับเป็นกรถบ้านนะครับวันนี้จะพามาดูรถเป็น Toyota Vios นะครับตัวนี้เป็นปี 2012 นะครับเป็นเครื่อง 1,500 เป็นตัว E นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ติดแก๊สมาเป็น LPG นะครับเป็นแก๊สหัวฉีดนะครับราคาอยู่ที่ 259,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันนะครับคันที่เป็นสีดำนะครับสีถือว่าเรียบร้อยนะครับสวยเลยนะครับ ลูกค้าคนไหนนะครับสนใจสามารถมาดูรถที่เต็นท์นะครับเต็นท์เราอยู่นนทบุรีนะครับอยู่เส้นบางบัวทองสุพรรณนะครับก่อนถึงแยกนพวงศ์นะครับ อยู่ซ้ายมือติดกับถนนใหญ่นะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับ0873210872นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับหรือว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับก๊อบรถบ้านนะครับผมก็ขอฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเพจนะครับเพจก๊อบรถบ้านนะครับก็ขอฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับรถถือว่าเรียบร้อยนะครับเป็นสีดำนะครับ สวยเลยนะครับ นี่นะครับ สีภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ภายในถือว่าสวยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับมีจอนะครับ แอร์เย็นวิทยุใช้ได้ปกตินะครับ สวยเลยนะครับ แผงประตูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลัง เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นหุ้มหนังมานะครับเบาะแท้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับ แผงประตูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู เมนอาร์คตรง ประตูนะครับ นี่นะครับอยู่ครบนะครับ รถเดิมๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ซื้อไปใช้งานกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับ สวยมากนะครับหน้าตาเดิมนะครับ ฝาโปร่งเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องนะครับ แก๊สใช้ได้ปกตินะครับ เสียงเงียบนะครับโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู กระบะหลังนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ ฝาโปร่งหลังก็เดิมนะครับ แก๊สจะเป็นแก๊สถังโดนัทนะครับ อยู่ตรงท้ายนะครับนี่ครับอยู่ตรงยางอะไหล่นะครับ แก๊สโดนัทนะครับแต่ยางอะไหล่ก็มีครบนะครับยางอะไหล่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยางนะครับ ยางก็ 80% นะครับเป็นยางปี 2020 นะครับเป็นแม็กขอบ 15 นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับสามารถ inbox มาทางเพจได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับ0873210872 นะครับ ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทนะครับ ยังไงผมขอฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ